กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนที่อยู่ในเมืองไทย และพ่อแม่พี่น้องชาวม้งทุกท่านนะครับ ผมเป็นคนม้งเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เกิดผมก็เกิดอยู่เมืองไทยเหมือนกันนะครับ ผมเกิดอยู่จังหวัดเลยอำเภอประชุม บ้านสุมวินัยนะครับ ผมก็เป็นคนม้งคนหนึ่งที่ ไม่ได้ถือสัญชาติไทยมาตลอดชีวิต เพราะว่าเกิดอยู่ใน ศูนย์อพยพ ดังนั้นประเทศไทยจึงไม่ยอมรับผมว่าเป็น สัญชาติไทยนะครับ และต่อจากนั้นผมก็ย้ายมาอยู่ วัดท่างกระบอก และก็ได้ย้ายอพยพมาอีกทีก็ได้หลบหนีออกจากศูนย์มาอยู่ ที่วัดท่างกระบอก แล้วก็ได้อพยพจากวัดท่างกระบอกมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกวันนี้ผมได้ ยังคิดถึงเมืองไทยอยู่แต่ เมืองไทยคิดถึงแต่กฎหมายไม่เคยคิดถึงนะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมก็ไม่เคยคิดถึงเหมือนกัน เพราะว่า กฎหมายไทยนั้น ใช้ไม่ได้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ใช้ได้กับประชาชนคนจนๆตาดำๆทั่วไป อย่างคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงของเรื่องของสภ.สายไหมนะครับ ผมอยากจะเรียนกับท่าน กับ ร้อยตำรวจที่ ควบคุมด่านอยู่นะครับ ผมก็เห็นท่านว่า ท่านก็เป็นชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันทำไม จับตัวได้แล้ว ที่เขาไม่ใส่หมวกกันน็อก ก็แค่โดนปรับทำไมท่านต้องอุ้มไป ตบด้วย หรือว่าท่าน ดูว่าเขาไม่ใช่คนไทย ถือแม้ถือสัญชาติแต่ไม่ใช่เชื้อชาติไทย คุณก็เลยทำอย่างนี้ใช่ไหม คุณไม่คิดบ้างหรือครับ ว่า คนม้ง มันไม่ใช่ เชื้อชาติม้ง ที่กลุ่มเล็กๆกลุ่มนึงที่อยู่เมืองไทยนะครับ ถ้าคุณจะทำจริงๆคุณก็ต้องลองพิจารณาดูใหม่นะครับ ม้งมีอยู่ทั่วโลกนะครับปัจจุบันนี้ ผมจะบอกให้ พม่าก็มีเมืองไทยก็มีเมืองประเทศลาวก็มี เวียดนามก็มีประเทศจีนก็มีออสเตรเลียก็มี แคนาดาก็มีสหรัฐอเมริกาก็มีอังกฤษก็มี คุณคิดดูนะครับ ถ้าคุณทำอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า ลุงคนนั้นเรียกร้องขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวม้งทุกคนเนี่ย บริจาคตังเข้าไป คุณคิดดูว่าคุณจะเจออะไรบ้าง คุณอย่าลืมนะครับ คุณไม่เคยดูประวัติม้งนะครับ ผมอยากบอกตรงนี้ไว้ว่า ถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมา ผมรับรองว่าชีวิตคุณ คงอยู่ไม่เป็นสุขแน่นอน คนที่ตีเด็กนะครับ ผมบอกงี้ไว้เลยว่า ดีนะครับที่คุณทำอยู่เมืองไทย ถ้าคุณทำอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย บ้านช่องคุณไม่เหลือแน่บอกให้ ดีนะที่ผมย้ายมาอยู่สหรัฐอเมริกาแล้ว ถ้าไม่งั้นผมเนี่ยแหละคนหนึ่งที่จะ volunteer หรือ volunteer เข้าไปทำร้ายแกเนี่ย กูจะเผาบ้านมึงเลยไอ้เหี้ย แม่งมึงทำไปได้ไงว่าเด็กแค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วมึงไปตบเขา กูดูกูยังแค้นเลยไอ้สัตว์ ตั้งแต่กูอยู่เมืองไทยมาถึงปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าเขาหรือกูหรือใครก็โดน แม้แต่พ่อกูก็ยังโดนเลยไอ้ห่า แม่งเจอใบเสร็จใบเดียวว่าซื้อหวยใต้ดิน แม่งยัดข้อหาหมิ่นให้พ่อกูเลยต้องติดคุกเป็นเดือนเนี่ย แล้วกูก็เหมือนกัน กูก็เจอมาเหมือนกัน มีครูอยู่ท่านหนึ่งครับ ไม่รู้ปัจจุบันแม่งตายไปยัง อยู่อำเภอพระพุทธบาทน่ะ จังหวัดสระบุรี อำเภอพระพุทธบาท โรงเรียนทางทองแดง แค่ขี่รถปาดหน้าเขาแม่งข่มขู่กูจะเอากูให้ตายเลยไอ้เหี้ย ถ้าวันนั้นกูมีปืนอย่างวันนี้นะกูฆ่าแม่งไปแล้วไอ้สัตว์ ปืนนี่กูไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยบอกให้ กูจะบอกให้มึงรู้ว่าปืนของกูมันไม่ใช่ของเล่น มึงอยากแดกไหมล่ะลูกกระสุนเนี่ย มึงอยากแดกไหมล่ะไอ้ห่ามึงอยากแดกไหม ปืนกูมีอยู่หลายกระบอกในบ้านนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูอยากให้ตำรวจผู้นั้นน่ะมาเที่ยวสหรัฐอเมริกาบ้าง กูจะได้ตบแม่งทีนึง กูพกปืนไปทุกที่แหละ กูไม่สนใจหรอก ให้มึงรู้ไว้ว่า กฎหมายประเทศสหรัฐอเมริกามันแตกต่างกับเมืองไทยยังไง และมึงต้องรู้ไว้ว่า ชาวม้งทุกคนนะครับ บางคนเขาไม่เล่นไสยศาสตร์ แต่บางคนเขาก็เล่นเหมือนกันนะครับ ก็พอๆกันกับอะไรนะจำชื่อคนนั้นไม่ได้แล้ว ก็พอๆกับคนคนหนึ่งนะครับ เล่นสายดำเขาก็เล่นเหมือนกัน สายขาวก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณทำตัวอย่างเงี้ยคุณไม่คิดหรอกครับ ว่าถ้าเกิดว่าเขามีตังค์เขาแค่ขอคนอื่นเขาช่วยเนี่ย 30,000 แกก็ไม่ไปไม่รอดอยู่แล้ว จะบอกให้ กูเนี่ยคนคนหนึ่งที่เคยเกิดตายมาแล้วด้วยไสยศาสตร์ กูก็โดนมาเหมือนกันกูบอกให้มึงรู้ ที่กูโดนอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ประเทศเดียวกันหรอก แม่งอยู่ประเทศนู่นอยู่ไกลอยู่ประเทศไทยประเทศลาวก็ไม่รู้ แม่งปล่อยมาให้กูดื้อๆเลย กูไม่รู้ไปทำอะไรผิดให้กับพ่อมัน แม่งปล่อยมาให้กูดื้อๆเลย ดีนะที่กู มี พ่อกูช่วยกูอยู่ อย่าบอกให้รู้ว่า ถึงแม้ว่าท่านจะมีอำนาจ แต่ว่าควรจะใช้อำนาจไปทำที่ถูกต้องนะครับไม่ควรที่จะไปตีเด็ก ผิดตรงไหนเอาตรงนั้นอย่าไปใช้กำลัง ถ้าเราเอากำลังเป็นที่ตัดสิน มันก็คงจะ เดือดร้อนกันไปทั่วเหมือนกับกองไฟครับ ถ้าไม่เอาน้ำสาด ก็ควรจะสาดให้มันถูกถ้าสาดไม่ถูกไฟยิ่งแรงกว่าเก่าอีก แต่ถ้าจะให้ดับจริงๆก็ควรจะที่เอาฟืนออก ไม่ควรที่จะสาดน้ำมันหรือว่าเติมฟืนเข้าไป เขาผิดก็ควรที่จะ บอกข้อหาให้กับเขาแล้วก็ปรับถ้าสมควรที่จะต้องจับ ต้องจำคุกก็ควรที่จะเอาไปจำคุกไม่ควรที่จะเอาไปตีอย่างนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ที่ไปตบเขา คุณเป็นผู้ที่ ถือกฎหมายอยู่ในมือคุณก็ต้องใช้กฎหมายให้มันถูกต้องไม่ใช่ว่าใช้กฎหมายไปทางที่เป็นอย่างนี้ ผมบอกให้คุณรู้ไว้ว่า คนม้งครับไม่ใช่คนเลวทั่วไป ก็มีคนเลวเหมือนกันคนดีก็มีเยอะ บอกให้ ตำรวจที่ดีก็มีเยอะตำรวจที่เลวแม่งก็เยอะ บอกตรงไอ้คนที่เห็นแก่ตัวมันก็มีตำรวจอะ ที่มันเอา อำนาจของตำรวจเนี่ยมาเบ่งกับผู้อื่นหรือมา ข่มขู่ เรียกสตังค์จากประชาชนทั่วไปแม่งก็มี แต่กูไม่อยากให้มึงอ่ะ เรียนจบออกมาแล้วมาเป็นตำรวจใช้อำนาจอย่างนี้ ตำรวจสายไหมนะครับ ฝากไว้เป็นผู้การเขานะครับ ช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปขอโทษเขาแล้วเรื่องให้มันจบ คุณควรจะต้องไล่ตำรวจท่านนั้นออกไป มันถึงจะเป็นกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ผมว่ากฎหมายไทยมันก็คงจะทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะ แม่งเสือไม่เคยกัดเสืออยู่แล้ว เสือมันต้องกัดหมูอยู่แล้ว หมูยังไงมันต้องตายกับเสือ แต่เสือแม่งไม่เคยกินกันเองหรอก น้อยครั้งที่จะกินกันเอง แต่ผมอยากบอกคุณรู้ไว้ว่า ชีวิตคนเรานะครับ มันสั้นนะครับ อย่างที่พระเขาพูดควรจะทำดีเอาไว้ ตายไปในภพภาค ชาติหน้าควรเราจะได้ดี ไม่ควรที่จะมาทำกันอย่างนี้ ใช้กฎหมายก็ควรจะใช้กฎหมายให้มันถูก ไม่ใช่กฎหมายอยู่ในมือเราแล้ว จะทำยังไงก็ได้นะครับ คลิปนี้ ผมยังมาพูดถึง เรื่องของสภ.สายไหมเสร็จแล้ว ผมยังมาพูดถึงเรื่องของ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ว่าผมนะครับผมก็เคยโดนมาหลายคดีเหมือนกัน ตั้งแต่ตกปลาถึง ล่าสัตว์ป่า หรือว่า ขับรถเร็ว หรือว่าคดี หลบหนีก็มีมา หลายครั้งแล้ว เมื่อ แรกๆที่มาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาคดีแรกของผมก็คือตกปลาครับ ผมไปตกปลา อยู่ใน แม่น้ำสายหนึ่ง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่รัฐวิสคอนซินเนี่ย ผมก็ไปตกปลาแล้วก็ ตกปลาผิด ที่มันปลามันยังไม่ถึง limit ที่เขาให้ผมก็ไม่รู้ว่าปลามันเอาได้หรือไม่ได้แต่ผมก็ เอาอย่างที่เมืองไทยอะปลาเล็กปลาใหญ่ ก็หิวก็เอามากินเนี่ย เอามาถึงบ้านตำรวจ ranger ก็ตามมาถึงบ้านนะครับ ranger ก็มาบอกผมว่า ปลาที่ผมเอามาน่ะ มันผิดกฎหมายผมก็ว่าผมไม่รู้ แต่ผมบอกว่าผมไม่รู้ยังไงเขาบอกว่าไม่รู้มันไม่ใช่ว่าไม่รู้แล้วมันจะถูก ไม่รู้หรือรู้ไม่สน เขาก็ต้องเขียนใบสั่งให้กับผมเพราะเขาได้ รายงานไปที่ทางสถานีเขาแล้วเขาก็มาเขียนใบสั่งถ้าเขาบอกว่าไม่พอใจอะไร ก็ควรที่จะไปขึ้นศาลแล้วก็ไป ให้ศาลตัดสินเอาเองไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ตำรวจเขาจะตัดสินให้เราได้ ทีนี้ผมก็ไปขึ้นศาลแล้วก็ ทางศาลเขาก็อนุโลมให้ จาก400เหลือเป็น200ผมก็ต้องชดใช้200นั้น จากปลาที่ผมตกมาและครั้งที่สองผมก็ผิดอีก แต่ครั้งนี้ผมก็ผิดโดย ปริยายผมไม่เถียงเขาไม่ทำอะไร ผมก็ยอมอย่างโดยดีผมขับรถผิดกฎหมายโดย เขาเรียก speeding จาก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขับ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอดีตำรวจทางหลวงหรือว่าเขาเรียกว่า State Control ที่เขาเรียก State Control เขาจับผมได้เขาก็เขียนใบสั่งให้ผม400 หรือ500จำไม่ได้แล้วแต่ปรับ400ถึง500บาท500เหรียญ แล้วก็ โดนหักคะแนนไปอีก6คะแนน ผมก็จ่ายผมรู้ตัวว่าผิดก็จ่าย แต่ครั้งที่2ผมก็ทำอีก โดยวิ่งทางไกลนะครับทีนี้ผมวิ่งจากรัฐมินนิโซตากลับบ้าน ก็ระยะทาง6ชั่วโมงขับด้วยถ้าขับตามเวลาก็คือ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คงจะ6ชั่วโมงถึงจะถึงบ้านผมดันไปขับ140กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมก็เลยโดนจับแต่ทีนี้ผมไม่ได้โดนใบสั่ง เขาก็แค่ เตือน หรือว่า warning ผมว่าคราวหน้าคราวหลังก็อย่าขับรถเร็วเพราะผม ไม่เกินเยอะเขาก็เลย อนุโลมให้ แต่ผมว่าถ้าเป็นเมืองไทยผมก็คงจะ ไม่เจออนุโลมอย่างนี้หรอกโดนใบสั่งทุกครั้งอ่ะ แล้วก็ ไป hunting ผมก็ ไป ล่าสัตว์ ล่ากระรอกเนี่ย เกิน limit เพราะ limit ของเขาต่อวัน5ตัว ในบ้านมีแค่10ตัวและ เราไปล่าอีก5ตัวก็เป็น15ตัว แต่ในบ้านต้องมีแค่10ตัวนะครับ แต่วันนั้น ผมไปล่าเกิน ในบ้านผมมีอยู่แล้ว15ตัวแล้วผมดันไปไล่5ตัวเป็น20ตัว ผมก็โดนปรับ5ตัวเป็น500เหรียญ ข้อนี้นะครับ ผมก็ยอมรับผิดว่าผม ทำผิด เพราะว่า กฎหมายผมก็เรียนมาแล้วว่ากฎหมาย hunting เนี่ยกฎหมายล่าสัตว์เนี่ยผมก็ไปเรียน ก่อนที่เราจะใช้ปืนเนี่ย เราก็ต้อง ไปเรียนก่อน ถ้าเกิดหลัง ปี 1975 เกิดหลัง 1975 ก็คงต้องไปเข้า เขาเรียกกันไงใช้คำพูดไม่ถูกคลาสห้องคลาสที่ต้องไปเรียนนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง จบออกมาเขาก็ให้เราใช้ครับปืนอย่างเงี้ยอย่างกระบอกนี้ครับ เราก็ควรจะรู้ว่า เราควรจะจับปืนยังไงถ้า เราไม่สามารถเอานิ้วแหย่เข้าไปในนี้ได้ ทุกครั้งก่อนที่เราจะร่างกาย ถ้าเราเห็นเป้าของเราแล้วเราถึงจะ แหย่นิ้วเข้าไปในนี้เตรียมร่างกาย หรือว่าทางด้านนี้ก็กด safety เอาไว้ ก่อนที่เราจะร่างกายเราก็ต้องกด safety ก่อน และทุกครั้ง ทุกครั้งนะครับ ก่อน จะไปล่าสัตว์ที่นี่นะครับ เขาก็จะเห็นปืนอย่างนี้ไหมเห็นไหม จะ เขาเรียก open หรือว่าเปิดปืนนะครับ จะไม่มีกระสุนนะครับ ต้องเปิดอย่างนี้ไว้ ระยะทางที่เราถือปืนเข้าไปในป่าก็ 500 เมตร ถึงจะใส่กระสุนบรรจุกระสุนเอาไว้ และถึงจะ ready to fire แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็คุณ ทำอะไร ถ้าเรา ใส่กระสุนก่อน ถ้า ranger เขาเข้ามาเจอเราก็โดนอีก โดนใบสั่งเหมือนกันนะครับ และผมอยากให้รู้ว่า ถ้าเราถือปืนอยู่ตำรวจ สหรัฐอเมริกาเขาก็ไม่ยิงเรานะครับ ถ้าเราไม่โชว์ไม่ยกปืนกับเขา เขาก็ไม่ยิงเราเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ขอฝากให้ตำรวจไทย เอาไปพิจารณาดูบ้างนะครับ และให้พ่อแม่พี่น้องชาวม้งทุกคนนะครับ อย่าไปยอมคำขอโทษจากตำรวจสภ.สายไหมนะครับ สู้คดีนะครับ ถ้าไม่พออะไร ก็ Facebook Line ม้งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ คนดีก็มีเยอะ คนใจดีเขามีเยอะ เดี๋ยวเขาจะบริจาคมาให้คุณ ช่วยแจ้งทนายความ คุณไม่ต้องกลัวครับ ผมก็คนคนหนึ่งที่เป็นแซ่เดียวกับคุณนะครับ ผมก็เป็นแซ่ท่อเหมือนกันนะครับ ขอกราบพระคุณนะครับ และขอให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยและคนม้งทุกๆคนนะครับ และชาว ต่างชาติทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีในคลิปนี้นะครับ และเจอกันในคลิปหน้านะครับ และถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยกด Subscribe ครับ ให้ผมด้วยนะครับ และผมมีโอกาสจะมาทำคลิปหน้าให้อีกนะครับ